เปิดตัวแล้วอย่างยิ่งใหญ่ Looklubb Plus คว้าหนุ่มฮอต “แทค ภรัณยูเป็นพรีเซนเตอร์ เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่เมื่อบริษัทฟาสท์ พาวเวอร์ พลัส จำกัดจัดงาน GRAND OPENING Looklubb Plus อาหารเสริมสำหรับท่านชายหญิง All Day All Night พร้อมทั้งเปิดตัวพรีเซนเตอร์หนุ่มฮอตตลอดกาล “แทค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม อย่างเป็นทางการมาพร้อมแขกรับเชิญพิเศษสาวสวยดีกรีนางงาม “น้ำตาล ชลิตา ส่วนเสน่ห์ ที่มาแชร์เคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิง ยังไม่เพียงเท่านี้ภายในงานยังมีโชว์สุดพิเศษจากสาวสวยสุดแซ่บระดับตำนาน “แนท จุติณัฏฐ์ ที่มาพร้อมกับสาวรุ่นน้องแซ่บไม่แพ้กันอย่าง “นิวนิวเอวเด้ง ที่มาโชว์มินิคอนเสิร์ตพร้อมเพื่อนๆในวง CC Girl ค่ะ
ก็มาในตัวแทนของ Love Plus ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมให้กับผู้หญิงค่ะ ใครที่แบบมีปัญหาเรื่องตกขาวหรือว่าผิวพรรณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของระบบหมุนเวียนเลือด ก็ตัวนี้ก็จะช่วยด้วยเหมือนแบบคิดมาแล้วเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะเลย มันเลือกยากมากเลยนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคือเราเลือกมาแล้วอาจจะไม่เหมาะกับตัวเรา อาจจะต้องแบบลองแล้วก็ได้ลองใช้ดูจริงๆว่ามันมีปฏิกิริยากับตัวเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงนะเป็นชะนีมันยุ่งยากจริงๆจริงๆก็อยากจะเป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่ว่ามันโลกมันคัดสรรมาแล้วให้เราเป็นผู้หญิง เราก็ต้องดูแลตัวเองต่อไป ก็มันก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับแก้ไขหรือว่ามีอะไรที่เป็นตัวช่วยดีๆก็ รับมาค่ะเอาจริงๆนะคือบางทีเราก็มีปัญหาในเรื่องของแบบตกขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากของผู้หญิง แต่พอได้ทานตัวนี้ลงไปเราก็รู้สึกว่าเอ้ยในเรื่องของตกขาวเนี่ยมันลดลงได้จริงค่ะ ก็รู้สึกแบบ happy ก็คือถ้าใครยังไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเราจะต้องไปใน way ไหนดี ก็ลองเปิดใจทานตัวนี้ดู ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะตรงลุกลับนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยถ้าใครแบบมีปัญหาจุกจิกอะไรอย่างนี้เหมือนชะนีทั่วไปอย่างเงี้ยก็ลองกันดูได้ค่ะ
วันนี้
ผลิตภัณฑ์ของผู้ชายครับ
ค่ะ
เวลานึกถึงอะไรเกี่ยวกับผู้ชายหลาย ๆ คนก็นึกถึงผมนะครับผมแล้วก็นี่คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ค่ะ อ่า อืม
นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่ปีที่แล้วละเพิ่งมาเปิด <laughs> ครับผมแต่ก็ดีใจอยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองใช้ดูครับคือสมุนไพรของผู้ชายและผู้หญิงสามารถทานได้ด้วยมันคือลุกและรับ
ผู้ชาย
นะครับ
อ่า
ผู้ชายกินลุกผู้หญิงกินรับยังไง
อ่า อ่า
ฝากลุกและรับด้วยนะครับผมยังไงก็ผู้ชายทุกคนหรือผู้หญิงนะฮะที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับยังไงฝากผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ ที่โกนหัวเนี่ยไม่ใช่ว่าบวชนะครับเล่นหนังนะครับผมแล้วไม่ต้องทักใน TikTok แล้วว่ากูเหมือนอาจารย์เบียร์ไม่ต้องแล้วนะพอแล้วนะครับยังไงฝากด้วยนะครับครับผม
อ๋อ